วันนี้ต้องพิเศษนิดนึงครับผม ก่อนที่จะประกาศเนี่ยผมขอให้พี่ต๊อบประกาศเป็นเสียง
ครับ
อาแอดสมบัติได้ไหมครับ
อ๋ออ๋ออ๋อพอได้สสสบายดีทุกทุกท่านนะ อ่า รางวัลนี้นี่สำคัญมาก ผู้ที่ได้รับรางวัล Nine Entertain Award สาขา ศิลปินกลุ่มแห่งปีได้แก่ วง ไม
ขอบคุณครับ ขอบคุณ Nine Entertain Awards นะครับผม เราเคยมีโอกาสมาร่วมงาน หลายครั้ง กลับบ้านมือเปล่าทุกครั้งครับ เอ่อ รางวัลรางวัลนี้นะครับ จริงๆรู้สึกดีใจตั้งแต่ตอนที่ได้เป็นนอมินีแล้วนะครับขอบคุณ Spicy Disc นะครับผมที่ให้โอกาสพวกเรานะครับมาจนถึงวันนี้ ขอบคุณแฟนคลับของเราทุกๆคนไม่ว่าจะมีป้ายไฟหรือไม่มีป้ายไฟก็ตามนะครับ รางวัลที่หนักอึ้งรางวัลนี้ เราขออนุญาตแบกไว้ด้วยความเคารพในการทำงานของเรา เราจะขออนุญาตสัญญาว่าเราจะทำงานที่มีคุณภาพดีๆแบบนี้ตลอดไปครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ยินดีด้วยกับ
เอาปรบมือหน่อยสิคะ โอ้โห ที่คนอื่นมากรี๊ดกันใหญ่เรามาสามคนไม่กรี๊ดเลยนะคะ วันนี้เราสามคนนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะสาวสวยหนุ่มหล่อและกระเทยแซ่บ มาประกาศรางวัลค่ะ
ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลังเวทีเขาให้เรามากันสองคนเขาบอกว่าเออรางวัลนี้เอาหนุ่มหล่อกับสาวสวยสองคนมาก็พอแล้ว
อ้าวเหรอ
อ๋อคือไม่ได้ค่ะพี่ปล่อยน้องไอซ์เนี่ยหิวคนใดไม่ได้พี่ต้องขอหิวด้วยค่ะ
อ๋อ
อ่ะ
คือถามไนกี้ดีกว่ามะ
ค่ะ
คือถ้าอย่างนี้ผมเลือกไม่ถูกเลยเนี่ยผมจะยังไงดีครับ
ไนกี้ขา
หิวแบบไหนชอบอาหารแบบไหน
เอ่อ อันนี้ก็สวยภูมิฐานดูเซ็กซี่แต่พี่ อร่อยและรวยมาก
สำหรับรางวัลนักแสดงหญิง แห่งปีได้แก่ ลุ้นแทนนะครับเนี่ย
คุณ ปิยธิดาวรนุชสิครับ
Unbelievable.
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าชิงด้วยนะคะ คุณเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมากค่ะ <laughs> ขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ ขอบคุณรางวัล Nine Entertain นะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากที่ ให้ความสำคัญกับนักแสดงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะ รางวัลนี้ มันจะทำให้ทุกเช้าที่ป๊อกตื่นขึ้นมาที่จะออกไปทำงาน แล้วทำให้เรารู้สึกว่า สิ่งที่เราตั้งใจทำมันมีความหมาย <laughs> เสียงสั่น ค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ขอบคุณที่ทำให้ป๊อกเป็นป๊อกทุกวันนี้ รักพ่อกับแม่นะคะ แล้วก็ สำคัญที่สุด ขอบคุณ สามีนะคะ คุณตั๊กนภัสกร สุดที่รัก ขอบคุณค่ะที่ เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้ป๊อกในทุกเรื่องนะคะ รักที่รักค่ะ
น่ารัก
โอ้โห จริงๆเนี่ยมาประกาศรางวัลนักแสดงชายแห่งปีเนี่ย
ค่ะ
คุยกับทีมงานก็ยังแอบหวังว่าเจ๊แหม่มจะกลับไปเป็นผู้ชาย ซึ่งพูดเลยว่ามันมาไกลแล้วฮะ มันมาไกลเกินกว่าที่จะกลับไปเป็นผู้ชายแล้ว
จริงๆแล้วเจ๊แหม่มแอบจ่ายตังค์เพื่อได้ประกาศรางวัลดาราชายค่ะ
เอ๊ะมองฉันอย่างนี้เดี๋ยวมงกุฎเธออยู่บนหัวฉันหรอก
พี่มีตั้ง
ฉันจะมีการแย่งไหม
พี่มีตั้งสิบแปดโมงแล้วพี่จะเอาอะไรอีก
ก็อีกสักโมงหนึ่งจะเป็นอะไรไหม
เราสองคนไม่น่ามาอยู่ร่วมกัน
ใครฮะคิดว่าใคร
และ และผู้ได้รับรางวัล Nine Entertain Award สาขานักแสดงชายแห่งปีได้แก่ มาริโอ เมาร่าค่ะ เนื่องจากว่าคุณมาริโอติดภารกิจนะคะ มาไม่ได้จริงๆทำไม
ไม่ยากไม่ยากน้องเอางี้ขออาสานะฮะเป็นคนที่เอารางวัลนี้ไปมอบให้กับมาริโอ เมาเลอร์ถึงบ้านเลยโดยเจ๊แหม่มครับ
ตกลงฮะ
จริงๆ
ปกติแล้วเนี่ยเราจะให้เขามารับที่หลัง แต่ทำไมกรณีนี้พิเศษจัง
ก็ทำให้เขาคนเดียวเท่านั้นนะ
มีหน้าล่ะอาสาทันที ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับมาริโอ เมาร่าค่ะ
ยินดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้องขอโทษด้วยที่เราสองคนไม่สามารถทำเสียงกรี๊ดให้ดังเท่ากับสี่เหล่าทัพนะครับ วันนี้ก็เป็นความรู้สึกยินดีมากๆที่เราสองคนได้มาประกาศรางวัลครับ
พอดีว่าเรามาในคอนเซปต์ของเอ่อพระเอกต่างรุ่นสองรุ่น
ครับใช่ครับใช่ครับ
ผมอยากรู้ว่าเราห่างกันกี่รอบครับ
เรา เราห่างกันรอบ นิดๆฮะ
โอเคครับ
ครับ
ผู้ที่ได้รับรางวัล Nine Entertain Award สาขาละครแห่งปี ได้แก่ ละครเรื่องคุณชายรัชชานนท์ครับ
ชอบเวลาที่ผู้ประกาศเขามาประกาศเนาะ รางวัลนี้น่ารักมาก นะครับ แต่ แต่รำคาญพวกแฟนคลับเนี่ยครับ มาทุกงาน แล้วบอกกี่ครั้งว่าป้ายพงพัดให้ทำมั่งไม่เคยทำเลย ตังก็จ่ายไปแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณครับ
วันนี้มาอยู่เบื้องหน้าก็อาจจะเกิดอาการเกินคาดในแง่ลบกันหน่อยนะครับ เอาไว้ว่าเราผมพูดแล้วถ้าเกิดอยากจะรู้สึกดีๆเท่ๆก็คิดถึงหน้าพี่หลิวหลิวเตอร์โหไว้แล้วกัน หรือที่อยากขำๆสนุกๆก็คิดถึงหน้าพี่โจซิงฉือก็ได้คนเล็กไม่ว่าครับ ผู้รับรางวัล Nine Entertain Award สาขาภาพยนตร์แห่งปีได้แก่ ภาพยนตร์เรื่องตั้งวง
นะคะขอบคุณรางวัลนี้นะคะขอบคุณ Nine Entertain นะคะที่มอบรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมให้กับติ๊กนะคะซึ่งรางวัลนี้ที่ติ๊กได้มานั้น ถ้าไม่มีผู้กำกับท่านนี้ไม่มีคุณคงเดชติ๊กก็คงไม่มีรางวัลนี้ขอบคุณพี่คงเดชมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ่อขอบคุณ Nine Entertain ไปแล้วขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะขอบคุณที่ได้มองหนังเล็กๆของเราแล้วได้คัดเลือกหนังของเราขอบคุณแฟนคลับถึงแม้ไม่ใช่แฟนคลับติ๊กนะคะแต่ว่าขอบคุณที่ดูและให้เสียงด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ๋อนิดนึงอ่าขอบคุณครับ หนัง อ่า ไม่ไม่คิดว่าจะได้นะฮะเพราะว่า เอ่อมันก็ไม่ใช่หนัง ใหญ่ อะไรนะฮะแล้วก็ แต่ว่าการได้รางวัลก็ทำให้เรา มีกำลังใจในการทำหนังดีๆต่อไป อ่า ยินดีกับทุกคนที่ร่วมเข้าชิงด้วยฮะเพราะว่าการทำหนัง ในประเทศนี้ก็ค่อนข้าง เป็นอาชีพที่ยากแล้วก็ การทำหนังให้ดีก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่ ยิ่งต้องใช้ความตั้งใจสูงเข้าไปอีกนะฮะ การได้รางวัลมันก็เหมือนกับการได้กำลังใจในการที่จะทำสิ่งที่เราเชื่อมั่นต่อไปขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ครับ
เราก็รู้ว่าตั้งวง
โอ้ระวังนะลูก เอ๊ะแล้วน้องคนที่สี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเปิ้ลคุณเปิ้ล คุณมีลูกแล้วไม่ใช่เหรอแล้วนี่คุณไปหิ้วลูกใครเข้ามา
อันนี้ก็ลูกของผมเหมือนกันครับ
อ้าวแล้วแฟนคุณมาเปล่าเขารู้หรือเปล่าเนี่ย
แฟนของผมแหละฮะ
นี่ฝรั่งเลยนะพี่
เออ
หมายถึง แม่หนูเหล็กเนี่ยแหละฮะ เฮ้ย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 เดี๋ยวหน้าทิ่มเดี๋ยวหน้าทิ่ม
ออกมาเดี๋ยวก็ล้มหรอก
เดี๋ยวก็ล้มล็อก
เดี๋ยวก็ล้มล็อก
นี่เวลาเขาเล่นละครนะแม่หนูเล็กแม่หนูเล็กกินข้าวหรือยัง
แม่หนูเล็กเป็นอะไร
แม่หนูเล็กเป็นอะไรใช่ไหม
นะฮะก็อยากจะบอกว่าการมีลูกนั้น มีความสุขมากๆใครเสียงดังๆที่สุดครับกรี๊ดให้กับทั้งสามคนหน่อย ใครไม่กรี๊ดขอให้ไม่มีลูก ใครที่กรี๊ดดังที่สุดขอให้ลูกดกวันดกคืน นะฮะก็
เออ อันนี้ออกแนวโตขึ้นลูกดกแน่นอนนะ
นี่ขนาดนี่ขนาดลูกครึ่งนะฮะ นี่มาแค่ครึ่งเดียวนะครับยังเปรี้ยวขนาดนี้นะฮะ ไก่ครับ อยากจะทราบไหมครับว่าแต่ละคนเนี่ย นึกถึงอนาคตของตัวเองมาตลอดเวลาว่าโตขึ้นเนี่ยตัวเองอยากเป็นอะไรไก่โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
วันนี้ครับ
วันนี้ครับ
วันนี้ไก่
ไก่อยากเป็นอะไรครับโตขึ้นมา โตขึ้นมาไก่อยากเป็นอะไรครับ
สไปเดอร์แมน
จินตนาการจินตนาการ
โอ้โห เป็นพระเอกไข่โตขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะไปเต้นอยู่พันพงไหมเนี่ย
คน
ใคร
ไข่
ไข่โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
เอออยากเป็น อยากเป็นตักบริบูรณ์
เออ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเด็กอยากเป็นบ้าตั้งแต่เด็ก ใครรู้ไหมครับว่าตั๊กบริบูรณ์เป็นคนบ้าฮะ ใครทราบไหมฮะ แล้วออก้าครับออก้า ออก้า เราชื่อออก้า ออก้าโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ ไม่อย่ายุ่งสิ ป้าก็ก็ขิดมาเหมือนกัน ออก้าโตขึ้นออก้าอยากเป็นอะไรครับ เออ แบบนี้ไม่เอานะออก้า เอาละครับเดี๋ยวเรามาประกาศรางวัลกันดีกว่านะฮะและผู้ที่ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนในปีนี้ ได้แก่ คุณ เจมส์ จิรายุตั้งศรีสำราญ
รางวัลนี้ถือว่าเป็นเกียรติกับชีวิตผมมากครับ ต้อง ขอเสียงปรบมือให้คุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่ที่บ้านก่อนครับ ขอบคุณครับ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านครับ ที่ให้โอกาสผมในวันนี้ ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคน ที่รักและคอยสนับสนุนตลอดมาครับ ที่บี้เป็นไอดอลผมครับ ผมจะเดินตามฝันของผมอย่างที่พี่เคยทำครับ ขอบคุณครับ
ขวัญใจมหาชนครับ
เรียกว่าเป็นเป็นเกียรติมากครับกับขวัญใจมหาชน เพราะว่าได้เข้ามาอยู่วงการนี้ก็ประมาณเกือบเกือบหนึ่งปีครับปีปีกว่าๆแล้วก็มีคนคอยสนับสนุน แล้วก็คอยตอบรับที่ดีแบบนี้ แล้วก็ ดีใจดีใจมากครับ แล้วก็สัญญาว่าจะจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ แน่นอนครับกดดันแน่นอนเพราะว่ายิ่งยิ่งเราได้รับรางวัล มาแล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่างานงานต่อไปก็ต้องให้ดีขึ้นเรื่อยๆดีดีดีจนจนทำให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์ทุกๆงานทุกๆงานแล้วก็ต้องพยายามทำต่อไปเรื่อยๆครับ
กับคำว่ามหาชนของเรานี้ยังไง
โอ้ ผมก็นึกภาพไม่ถูกอะครับ เพราะว่ามันเราเราไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าว่าว่าจะได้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 รับสิ่งนี้
มาไกลถือว่ามาไกล
มาไกลครับเรียกว่ามาไกลเกินกว่าที่จะจินตนาการได้แล้วเพราะว่าตอนแรกเราก็แค่นึกว่าเรามาทำงานเฉยๆแล้วก็มาอยู่มาเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยครับทุกวันนี้ก็ถือว่าถือว่า
หมายนี้มานี่
อาชีพที่เราต้องต้องตั้งใจให้มากที่สุด
อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับพี่เจมส์
อยากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับที่ทุกวันนี้ก็ท่านได้ได้ได้ดูแลครับแล้วก็อยากอยากขอบคุณทางช่องสามแล้วก็แล้วก็ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
ต้องบอกว่าเป็นคนใหม่เพราะว่าโค่นแชมป์เก่าอย่างพี่บี้หลายสมัยเหมือนกัน
โอ้โฮผมมันเป็นเกียรติครับเพราะว่าพี่บี้เป็นเป็น idol ผมครับเพราะว่าผมผมชอบผมชอบเขาโชว์บนเวทีชอบเขาเล่นละครชอบเขาร้องเพลงคือทุกอย่างที่เขาแสดแสดงบนเวทีมันดูแบบมันมีพลังแล้วก็มันเท่มากครับแล้วผมเชื่อว่าพี่เขาทุ่มเทมากๆก็เป็น idol
คิดว่าจะมีกระแสจากแฟนคลับอะไรไหมเพราะว่าแฟนคลับพี่ก็เยอะเหมือนกันอาจจะแบบโหวตให้อะไรเงี้ย
โอ้โฮก็ จริงๆแล้วก็ต้องขอขอความ <chuckles> ขอความอนุเคราะห์ครับก็อยากให้ช่วยสนับสนุนผมด้วยเพราะว่าผมผมก็เพิ่งเพิ่งเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ